ราศีที่ช่วงนี้ชีวิตดีดี การงานการเงินคล่องความรักก็หวานชื่น สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง pad hororo ทาโรต์กันนะครับ ถ้าผลการทำนายนี้ตรงกับคุณหรืออยากให้ผลการทำนายนี้เป็นพลังงานที่ดีของคุณ พิมพ์น้อมรับคำทำนายกันเอาไว้นะครับ แต่ถ้าอยากดูดวงแบบส่วนตัวข้อมูลการติดต่อมีไว้ที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ ทักกันมาสอบถามได้เลยนะครับ จะมีราศีใดกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีกุม ราศีธนู ราศีพฤษภ และ ราศีกันครับ เป็นช่วงจังหวะที่ดีของชีวิตเรื่องราวดีๆมากมายเข้ามาทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวย ถึงเวลาตักตวงความสุขเข้าหาตัวเองบ้างแล้ว ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ